สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเดินป่ามากับพี่ชายแล้วก็
พี่กันนะครับ
พี่การนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผมเจเอ็นชัยนะครับทุกคนแล้วก็พี่กัน
สวัสดีครับ กันนะครับ
พันเดินป่านะทุกคนนะวันนี้เนี่ยเราจะพาน้องกันแล้วก็พี่กันเนี่ยไปเดินป่าหนึ่งวันหนึ่งคืนนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยนะน้องกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเนี่ยผมมาถึงแล้วนะจะมืดนะครับทุกคนเพราะว่าในป่าลึกเนี่ยมันหา หาที่พักยากเลยนะทุกคนนะ
ยา
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม
อืม
ให้กับคลิปนี้เลยนะครับ
เป็น
เราจะไปใช้ชีวิตในป่าแล้วก็หากินป่าหรือว่าหาปลากั้นปลาลาอะไรกินต่างๆในป่าด้วยนะทุกคนนะ เราลุยกันเลยครับผม
สวัสดีครับไป
ไป เพื่อนนะทุกคนเป็นไงน้องกัน
กำลังเตรียมที่พักครับตอนนี้
แต่ว่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะทุกคน
ไม่เหนื่อยนะน้องการจะจุดไฟก่อนนะทุกคนนะ
แต่ว่าผมก็ชอบมากๆเลยนะ
ชอบมากๆเลยนะครับทุกคน
อืม
นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาปลากินด้วยไหมใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ครับผม
ไปทุกคนแล้วก็เราจะมาย่างกินนะ
เดี๋ยว
โอเค
ทำกันไปยิงปลาแล้วก็ ก็มาย่างกินปลากันแล้วเนี่ย
รู้เรื่องเพื่อนจัดไป เดี๋ยวเราก็จะไปหาเสบียงแล้วนะเพื่อนนะ
อืม
แล้วก็มาเผากินนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ตอนนี้ลมแรงมากทุกคนดูดิ โอ้โอ้ลมแรงมากเลยนะครับ
อืม
ไม่กลัว
ครั้งแรกที่อยู่ในป่าลึกนะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลากินแล้วนะ
เดี๋ยว
ปลาช่อน
ใช่ป่ะชอบป่ะ
ใช่
โอ้ตัวเบลอนะ
เราเริ่มต้นนี้โอเคได้กับข้าวแล้วไป
ตัวเดียวก็ได้ก็ค่อยได้ยังไงให้ให้อะไรตัวดิ โอเค
จับจับเอาไปเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เรามาถึงแล้วนะครับได้เจอกับต้นไม้ต้นเริ่มเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็จะมาทำที่พักตัวนี้เลยนะครับเราจะมาผูกเปก่อไฟทำอาหารเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกางไฟชิดนะครับ
โอ้ยเอาแน่นอนเพื่อน
ปลาที่เราได้มานะครับ ทุกคนโอ้โหมีหลายอย่างเลยนะครับ นี่เขาเรียกปลาใบไม้ด้วยนะครับ ทุกคนในโชว์หน่อยได้เพื่อน ปลาใบไม้นะครับ ผมปลาลูกชิ้นนี่ทำลูกชิ้นอร่อยมากใช่เพื่อน
ปลาไก่
ปลากายนะครับทุกคนอุ้ยไซส์ใหญ่นะเนี่ย
อืม สองสองตัว
โอ้ปลากายทำลูกชิ้นนะทุกคน แล้วก็ได้ปลาช่อนด้วยนะครับ ทุกคน
สองตัวเลยปลาไก่
โอ้ยได้สองตัวนะครับ ทุกคนโอ้โหตัวใหญ่
ก็ มีปลาช่อน
ปลาช่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยปลาช่อนยังไม่ตาย ที่นี่เนี่ยปลาตายยากด้วยนะครับทุกโอ้โหแรงเยอะมาก นี่เลยนะครับได้ปลามานะแต่ว่านี่เนี่ยเล่ๆครับทุกคนตอนนี้เราก็จะทำปลาที่เราได้มานะครับ
เดี๋ยวจะย่างนะครับ
เราจะย่างกินนะครับทุกคนโอ้ได้เยอะมาก
เนี่ยนะ
มีหลักการในการตัด นะครับทุกคนแล้วก็ย่างปลานะ โอ้อร่อยมากทุกคน สุดยอดเลยนะ
ยอดครับ
ชอบอ่ะ
เราก็ได้หา
ยอดครับผม
อืม
กับข้าวเพิ่มนะครับเจอปลาไก่แล้วก็ยิงทุกคนเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่า
ถ้าชอบก็กลับมาก็ไปเดินป่ากันด้วยบ่อยๆนะ นี่ปลาธรรมชาตินะครับทุกคน
ใช่ปลาไก่จริงหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ปลาธรรมชาติจะป่าลึกนะครับทุกคนปลานิลไม่มีเลยนะครับพี่เอฟซี
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างกินนะครับทุกคน
นะ สุดยอดเพื่อน
นี่เลยนะครับปลาไก่
ยอดครับ
ปลาไก่แม่น้ำ
ยอดนะครับ เป็นไงบ้างน้องกัน
จืดนะครับ ทุกคน เนื้อของมันจะอร่อยมากๆเลยนะครับ
อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
นี่เลยได้มาแล้วครับ
ชอบไหม
แล้วก็นำไปให้เพื่อนนะครับเพื่อนก็จะคอยถือปลานะ
โอ้ปลาอะไรเนี่ยเพื่อน
มาสุกครับ
ครับทุกคน
ปลากระสูบนะครับเอ้ยปลากระสูบก็มาทุกคน
โอเคทุกคนได้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ได้กับข้าวนะทุกคนนะ
ปลากระสูบนะทุกคน
แล้วเราก็จะ
ได้เยอะ
สุดยอด
ให้น้องกันเนี่ยไป
ด้วย
โอเค
หาเพิ่มนะครับอีอีได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ทุกคน แล้วก็ได้ปลาตะกับด้วยนะครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ทุกคน
ใช่ใช่แล้วได้
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ดีมากเลย
อากาศชื้นดิ
ได้ไหมชุดเจ๊กับมันหลายอย่างวันนี้เนี่ย ไป
ว่าทีนี้มันเป็นป่าลึกนะทุกคนขนาดไฟยังติดยากเลยนะ วันนี้เราก็มีเพื่อนอ่าเพื่อนอะไรนะ
การครับ
เพื่อนกันนะครับทุกคนเพื่อนกัน กันนะ
ทำบริการ
ใช่สวัสดีนะครับทุกคนเขาก็จะเดินป่าด้วยนะครับ ทุกคนแต่ว่าเขาน่าจะเดินนานๆทีนะครับ เพราะว่าเขาติดงานหลายอย่างนะทุกคนนะ นะเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับบรรยากาศเงียบเดี๋ยวเราฟังเงียบแป๊บนึงนะทุกคนจะได้ยินเสียง อะไรหลายอย่างเลยนะครับ เสียงกบนี่เป็นกบป่าแบบกบสงวนเลยนะครับ ทุกคนนะ ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ทุกคนนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ พี เอฟ ซี เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวแล้วก็เตรียมตัวนอนแล้วนะครับ ทุกคนแล้วก็ต้องเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูว่ากับข้าวเราแล้วก็ปลาที่เราย่างมามีอะไรบ้างนะครับ ทุกคน โอ้โหทุกคน
เออ จริงนะ
ดูจากดูจากดินก็รู้เลยนะครับ
อันนี้พี่จะบลาเลยค่ะ
ป่านี้คือลึกนะทุก
ฮะ
บลาอะไรอ่ะนี่
คนนะ ปลาก็กินไปเถอะเพื่อน
ตอนนี้จะกินข้าวกับมาม่า
ครับ
ตอนนี้ตัวกินมาม่าแล้วก็ตัวอะไรวะ ตัวกินมาม่าแล้วก็ยากีปลา แล้วก็อะไรวะ มีปลากระเป๋าด้วยนะครับ
ปลากระเป๋า
มีปลากระเป๋า
เยอะ
ลืมลืมยกที่ใส่เรือน้ำนะในวิดีโอ
ช่วยนี่ เดี๋ยวเป็น
โอเคทุกคน นี่เลยนะครับสุกแล้ว นะครับทุกคน
ไม่มีช้อน
ไม่มีช้อนนะ สุกแล้วนะครับทุกคน อืม มิลีมิลีหยับเหลือเจนหยับตะกับหยาลิหยาโค
อ๋อ คือเล่นไม่ออสเตรเลียแต่กันหนาหยาหยา
โอ้โอ้ใช่ใช่
เพราะว่ากับเขาก็เยอะอยู่ มารีบึ้ง จอเลยหรือเปล่า
โอ้ย
เออ
นักญามิเลียอยากขึ้นกันเดวันนะโก
อะไร
โอ้โอ้วันนี้เราก็อยู่แบบบ้านๆนะครับทุกคน อืมทุกคน อืม
บัดอะไรรู้ทำไมกันนอกอะไรรู้เพียบุดดอเลย
นี่เลยนะทุกคน โอ้โห
เรานอกอะไรเยอะเดียว บนพี่มั้ง
อืมอืมไม่รู้กู
ได้เลยละมั้ง บัดเลย
อาจารย์บี้อาจุกว่าเจ๊
เออ
อืมทุกคน อืม
อยู่ในตอนนี้ลีอยู่ตอนนี้อะไร
อืมอร่อยมาก
ยังไงบ้างมาดูบ่ดอแต่อันนี้จะมุดใจที่จะดอน
เนื้อแน่นมากทุกคนปลากั้น ดูเนื้อแน่น มาก
Cari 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 ya lebih ini. Abela klavi.
อืม
เนี่ยเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้ไปให้กันแล้ว
อันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
เอ้ยกว่าที่จะมูเนี่ย โอเคจีคาแล้วนะทุกคน
นี่มีมาม่าด้วยนะครับทุกคน แต่เกียร์คลาสสิกนะทุกคนนะ
เกียร์ธรรมชาติไง
เกียร์ธรรมชาติใช่ปะ
ไม่มีชอไม่มีอะไรเลยนะทุกคน
ไม่มีอะไรเลยธรรมชาติจริงนะทุกคน
ดูกับหมู
โอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเรากินก่อนนะครับทุกคน
มาว่าจะนะ
อืมโหทุกคน เนื้อขาวมากๆเลยนะครับ นี่เพื่อน เพื่อนเราก็ขยันนะครับทุกคน
เดี๋ยวกินเลย
ให้กำลังใจนะรู้สึกไงครับเล่ามาหน่อยดิ
อร่อยมากเลย
รู้สึกอยากมาอีกปะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกครับผม
อืม
มันได้บรรยากาศแล้วก็
จะไปทำงานวันไหนนะ
วันที่สามสิบเอ็ด
อืมได้บรรยากาศไหม
บรรยากาศมากเลย
อืมอร่อยปะ
กับข้าวก็อร่อยเลยเนี่ย
เนื้อหวานมากเลยนะ
อืมเนี่ยเนื้อหวานจริง
แม่น้ำในป่าลึกเนี่ยโอ้โหขอแท้
เนี่ยปลาแม่น้ำเนี่ยอร่อยมากนะแน่นหวานด้วย
อร่อยสุดแล้วเป็นอร่อยอร่อยสุดแล้วนะทุกคนดูดิเนื้อ เนื้อเป็นตามแซ่บมากๆเลยนะครับ
อะไรวะอะไรอะไรครับบ้าแล้ว
ทุกคนดูดิโอ้โหเนื้อว่าจอนุ่มมูดี
ชื่ออย่าง
ช่วยดิ อืมทุกคน
ใช่
อืมขอแท้ มาชา มาชาครับทุกคน อืม
เอาเยอะกันเออ
เบอร์
โอ้โห
อืมธรรมชาติ
ไหว
อืม อืม อือได้แล้วก็ย่างกินเนี่ยคือมันหวานมาก
บอกมีระเบิดระเบิด ya ไม่ใช่ว่ามีระเบิด
อืมชุดนี้
มันอะก็เลยเดี๋ยวดู เดี๋ยว
Dia kena kira cara Daud
อืม
Dia semua kira. Kita tu. Dia datang.
ก็ถึงว่าเราเดินมาไกลนะครับกินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จเราก็จะ เข้าที่พักแล้วนะครับนะ พี เอฟ ซี เนาะเราก็จะนอนแล้วนะครับ ใช่ไหมน้องกัน
นอน ดีเนี่ยดีไหม
ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับทุกคน นะ เหมือนฝนตกนะทุกคนนะ ฝนตกแล้วนะครับทุกคน โอ้ ฝนตกหนักเลย นี่เป็นเวลาตีสี่นะเป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้โหเปียกหมดเลย
เจี๊ยบ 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 กัน น้องกัน น้องกัน ดื้อ มันมันมันนอนเลยตรงนี้ มันนอนเลยตรงนี้ เน้นมือไปแล้ว ทุกคนฝนตกหนักเลยนะทุกคน ต้นใหญ่ออกหมดเลย พี พี เอฟ ซี นะ โอ้โห บรรลัยเลยทุกคน อาการนั้นนะเอาน้ำออกดินนะโอ้โหผ้าใบยังไม่อยู่เลย อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
นอนก็ไม่ได้นอน ไม่
แม่งเซ็ง
นอนไม่ได้
เซ็งนะ โอ้น้องกันเปียกหมดเลยอะไรกันไม่รู้ โอ้ยุ่งเลยว่ะเพื่อน
โอ้โห
ฝนตกหนักเลย
น้ำ ฝนจะตกน้ำก็จะมา
น้องกายก็นอน โอ้ฝนตกหนักเลยทุกคน โอ้ยไฟที่เราไม่อยู่เลยเพื่อน
ร่วงหมดเลย
เอาหนักแล้วเข้าไปแค่ไหนเลยหนักเลยทุกคน โอ้ เป็นไงเพื่อน
หนักเลย
ไม่ได้นอนเลยนะคืนนี้ หนักเลยนะโอ้โหดูดิ
ไม่ได้นอนเลยครับผม
ไปตันเลย
อืม
โอ้น้ำไหลแล้วอ่ะโอ้ยน้ำขึ้นถึงนี้แล้วทุกคน
น้ำขึ้นนิดนึง
ฮะ
น้ำขึ้นนิดนึง
น้ำขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้
โอ้ยยาบเลย โอ้ฝนตกหนักเลยทุกคน
ลงหนักเลยครับ
ตอนนี้เราก็ เริ่มดีขึ้นนะครับทุกคน นะ เอ่อฝนเริ่มเบาลงหน่อยนะครับทุกคนทุกคน โอ้ แบบรั่วทุกจุดเลย หน้าไฟชิ้นนี่ก็อยู่ประมาณสองปีกับห้าเดือนแล้วนะครับทุกคน อายุการใช้งานหนักเลยนะ รั่วหมดเลย โอ้ ไม่คิดว่ามันจะรั่วเยอะขนาดนี้นะทุกคน ดูดิ โอ้ มันลายเลย ดูดิไฟก็ไม่ค่อยจะติดเจอเพื่อน
<laughs>
มันลายนะ
โอ้หนักจัดเลย
หนักเลยนะ
แย่เลยโอ้โหครับ
เพื่อน เป็นไงบ้าง
มันรู้ตัวเลยใช่ป่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตาค้างเลย
รู้สึกตื่นเต้นมั้ย
โอ้ไม่ตื่นเต้นเลย
<laughs>
แม่ง น้องนี่ฝนเนี่ย ฝนตกหนักเลยน้ำรั่วกระจายด้วย
เออ น้องการนี่หลับสบายแล้วทุกคนนะเราต้องคอยเคลียร์ที่น้องให้น้องนะทุกคนนะ คอยเคลียร์ไฟชีตให้นะ
อืม
กลัวน้องเป็นไข้นะทุกคนนะ
น้องไม่ไปเล่นอะไรน้องหลับสบายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปไข้แทนนะครับทุกคน เจ้าเพื่อน
เออ
เขานอนดีกว่า ไม่รู้จะนอนตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้จะนอนเปียกหมดเลย
เต็มไปด้วยน้ำเลยเพื่อเอาน้ำลงเลยเพื่อน
นะ
นี่นี่นี่ กองเนี่ยเอาลงเลย ยังไม่ลงเลยแหละกองมันเริ่มเลย
อ๋อ
บนบนหัวน้องหวานเจี๊ยบด้วย รู้สึก ท้องมันจะพุงแล้วนะ โอ้ทุกคนเยอะมาก ดีขึ้นแล้วนะเพื่อนนะ ก็จะได้นอนได้ได้สักทีนึง โอ้ไม่ไหวเลยทุกคนหนักมาก ตกหนัก พื้นเปียกหมดเลยนะครับทุกคน ป่าดงดิบนี้มัน โคตรหลายเหลือเกินทุกคน นะ ใช่เพื่อน โอเคเราเข้านอนก็ดีกว่าเพื่อน
เออเอาละ
ไม่รู้จะนอนท่าไหนนะ
ไม่นอนแล้ว
เอ้ยตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะครับทุกคน
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
ยังไม่ได้นอน <laughs> ผมก็ยังไม่ได้นอนนะทุกคนนะ
เนี่ย เออ
วันเจ๊นอนอยู่คนเดียวครับทุกคน นี่เลย <laughs> ก็จิดูเอาเฟนะก็จิดูโอ้โหเนี่ยนะก็จิคอไทย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้พักแล้วนะครับฝนหยุดตกแล้วนะทุกคนน้ำไม่ฝนไม่ตกปล่อยๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะนอนนะน้องกันก็นอนได้ทั้งคืนแล้วนะทุกคนแต่เราก็เพิ่งจะได้นอนนะครับ เนื่องจากต้องเคลียร์ไฟชีต่างๆนะทุกคนนะไปงานเพื่อน
โอ้ ดีนะถือว่าโดยรวมก็ถือว่า อืมลำบากนิดหนึ่งคืนนี้ในค่ำคืนนี้
ไปเดี๋ยวเรานอนกันเลยนะเพื่อนนะ
ก็ถือว่า อืม
โอ้ทุกคนเดี๋ยวจะเราจะนอนนะครับตอนนี้ตีห้านะขออีกนอนอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวกล้องเนี่ยเราก็จะตั้งทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน โอ้ ทุกคนสวัสดียังเช้าเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้เดิน อ่าได้ตื่นเช้าแล้วนะครับทุกคนนะ เตรียมต้มกาแฟแล้วก็ เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ น้ำเมื่อคืนนะฝนถล่มหนักเลยนะครับน้องกันเอาน้ำตรงนั้นเอาหนักนั่นน่ะน้ำ
ครับผม
นู่นนู่นนู่นน้ำน้ำน้ำที่ที่ที่
น้ำอะไร อ๋อใช่
นี่นี่ตัวผ้าใบอ่ะ หมดเลยใช่ปะ โอเคนั้นทุกคนเมื่อคืนก็รั่วยับเลยนะครับทุกคน น้ำก็ขุ่นขึ้นมานะครับทุกคนเป็นไงเพื่อน
ดีครับ
โดนยับเลยนะ
กินกาแฟด้วยกันมาครับ
กินกินเลยครับผม นะต้นไม้ต้นใหญ่นะครับที่นี่สวยงามมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห สวย โอเคแล้วเรากินกาแฟเตรียมตัวเดินเดินทางกลับเลยนะครับทุกคนทุกคนได้กาแฟแล้วนะครับช่วงเช้าเลยนะครับทุกคน เป็นไงบ้างน้องการวันนี้
กินกาแฟครับผม
กินกาแฟครับ
เพื่อน นี่ น้องการเป็นไงบ้าง อะไรไหม
อะไร very good
โอ้ดูช้อนน้องกันนะทุกคน
โช โย ว่าแจม
ดูช้อนน้องกันดิ
ชอนากานี่ครับ
อืมอืมว่าเจ๊
ว่าเจ๊อะไรว่าใจ
ใจ กินกาแฟกันแล้วนะครับทุกคน
มือดูแบบ
ดีมากทุกคน
xin chào xin <laughs> มือดูแบบ
ดีมากทุกคน
เออครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้กี่กาแฟเสร็จแล้วนะ
ใช
แล้วก็เก็บเขาก็
่
แล้วก็กาแล้วนะ
ใช่
โอเค ตอนนี้ถ้าชอบ
คลิป
คลิปน้องกาให้หรือให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
อย่าลืม ใช่เดี๋ยวเราก็จะพาทำอะไรใหม่ๆนะครับทุกคนนะ
โอเค ครับ ครับผม
โอเคพี่พี เอฟ ซี วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมตามน้องกันและก็พี่กันของเราด้วยนะทุกคนนะ
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
บาย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บขยะแล้วก็เก็บ
เก็บเก็บ
สิ่งที่เรามาใช้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใต้ต้นไม้ต่างสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนไฟเฟอร์เราดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะ
ครับผม
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเดินทางกลับแล้วนะครับกาแฟเราก็กินเสร็จแล้วทุกคนบรรยากาศดีนะครับเป็นไงเพื่อนเดินทางกับผมนี่สะอาดเนี้ย
ครับผม โอ้สะอาดมากเลยชอบมากเลยมันต้องแบบนี้แหละ
ใช่ นะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนสวัสดีครับ
ผม เจอกันครับ